ห่างหายการฝึกพากย์ไปนานวันนี้มาฝึกพากย์เป็นคุณหมอเจียวชิวแห่งเซียนโจวลั่วฝูครับ หมอก็ต้องใส่ใจสุขภาพและจิตใจเหมือนกันนะ รับชมคลิปของคุณหมอและโยมิได้เลยครับ
เดี๋ยวจะให้ดูอะไรสนุกสนุกเป็นรางวัล
แพทย์จิ้งจอกแห่งเซียนโจพร้อมให้คำปรึกษา รักษาสักหน่อยไหม พวกแกจะได้รับ damage ธาตุไฟ เพราะมีโอกาสติดสถานะไม่เป็นจุน จงมอดไหม้เป็นจุนซะ ร้อนไม่ร้อนบอกพี่แล้วกัน ข้าจะสร้างเขตแดนที่สร้าง damage ไฟให้พวกแกทั้งหมด จงแผ่ออกไป หม้อต้มหมาล่าแห่งความสมดุล แซบไม่แซบให้ดูหน้าพี่ ปัดขวาเลย Tinder ไหมล่ะ ชอบละสิอ๋อแตกกระจาย
System Call Transfer Human Unit Durability Left to South ฉันจะสับแกให้เละเอาไปคลุกกับฟางจากนั้นก็เอาซากของแก ไปกินกับลากมะม่วง เจ็บจังเลย